เบอร์คุณบอลลี่ให้เลย เบอร์คุณบอลลี่
อ๋อ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู
ฮะ
Channel นะคะ
อ่า
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
เออถ้ามีโทรศัพท์เอาโทรศัพท์มา save ไว้เลยก็ได้
อ๋อเบอร์คุณพอลลี่เหรอ
ใช่อ่ะเบอร์คุณพอลลี่เลย
เอาเบอร์จากคุณนายก็ได้
อ๋อเขามาขอทำไม
พักด้วยกันเหรอคะ
ไม่อยู่ใกล้กัน
อ๋ออันนี้ก็จะมาเช่าที่พักนะ
ทำงานที่เดียวกัน
ยายขอลงแป๊บหนึ่งนะคะลงแป๊บหนึ่งแล้วยายก็จะขึ้นใหม่นะคะเพราะว่า
คะ
จะมาอีกประมาณเมื่อไหร่คะ
อะไรนะคะ
โฆษณาเข้านะคะ
จะมาอีกประมาณเมื่อไหร่คะ
ยายขึ้นใหม่เลยนะคะ
อะไรนะคะ
มามาเที่ยวใช่ไหมคะ
จะมาอีกประมาณเมื่อไหร่
อ๋อก็แล้วแต่ปู่แต่พี่รอฟังข่าวดีแล้วจำหน้าหนูสองคนไว้
มาจะมาเที่ยวหรือจะมาอะไรคะ
ก็โทรมา
เพราะ
บอก
อ๋อ
ว่าเขามีสายแนนและที่นี่คือเส้นชัยชีวิตของเขา
ก่อน
ค่ะอ๋อ
เขาตายมาสองรอบแล้ว
อ๋อ
ปู่ช่วยตลอด
ค่ะค่ะอ๋อ
เขาถึงได้มา
ค่ะ
ศูนย์อะไรคะ
แล้วก็
ศูนย์เก้าสอง
มาด้วยความเชื่อความศรัทธานะคะ
หนึ่งหนึ่งแปด
มา
หกห้าเก้าเก้า
หกห้าเก้าเก้า เบอร์คุณพอลลี่นะคะ
นะคะก็เป็นนักท่องเที่ยวนะคะมาที่กกอกนะคะ
โทรครับโทรก็ได้
ร้อนปากต้องนะเปียก
พี่ชื่ออะไรนะคะ
เนี่ยนะคะพอช่วงสายนะคะเราก็มาดูน้ำปั่นกันนะคะวันนี้แมงเต่าทองได้กี่แก้วแล้วคะ
ปั่นปั่น
<laughs> จากยูทูบเบอร์มาเป็นพ่อค้าขายน้ำมะพร้าวปั่นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือการทำ
ปลอมปลอมต้อง
ตอนนี้ค่ะยูทูบเบอร์ที่บ้านกกอกก็พากัน อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆไปวันๆนะคะแต่ก็มีความสุขนะคะโดยเฉพาะแมงเต่าทองนะคะมีความสุขในการปั่น <laughs> ปั่นน้ำมะพร้าวนะคะนะคะพอตกเย็นก็จะออกคลิปให้ธรรมะนะคะ
อย่าลืมมาช่วยอุดหนุนนะ
อ่ะฝาก
อย่าลืมมาช่วยอุดหนุนนะครับ
ค่ะ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ถ้าได้ดูก็มาช่วยนะคะมาช่วยสนับสนุนนะคะอุดหนุนแมงเต่าทองนะคะมะพร้าวปั่นนะคะนะคะน้ำมะพร้าวปั่นอร่อยมากเลยนะคะค่ะ
รออยู่
เนี่ยค่ะ วันนี้แดดก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ
กล้วยปิ้งกล้วยทอดแล้วก็บกหรือว่ามะขาม หรือว่า
เนี่ยนะคะเช้าเช้ามีนะคะของขายหลากหลายเลยนะคะ
ร้านน้องป๊อปครับหรือว่า อีกช่องหนึ่ง ซอกแซก ครับฝากด้วยนะครับคุณหมอโหนงฝากด้วยนะครับ
วันนี้เราไปดู
เพราะว่าอย่าไปเพี้ยนข้างหลังนะครับ
วันนี้
ซอกแซกอีหลีนะครับ
อ๋ออันนี้อันนี้ร้านซอกแซกอีหลีนะคะ
ครับผมฝากด้วยนะครับคุณหมอหนุ่มครับ
ค่ะ
อ่าขอสัก
นี่นะคะก็มีโอ้ยจักรจันทร์มาอีกแล้วอุ้ย อะไรนะลูกมันเป็นอะไรนะคะแมงอะไรนะ
แมงกีนูน
อ๋อแมง
อันนี้แมงกีนูน
อ๋ออันนี้แมงแมงแมงจีนูนนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้มองไม่ค่อยชัดนะคะเนี่ยเรามองอย่างนี้ถึงจะเห็นนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะของป่า อันนี้ลูกอะไรคะ เนี่ยไม่เคย
ตัวเบ้าค่ะ
ลูกอะไรนะ
ตัวเบ้า
ถั่ว
มันจะมีเนี่ยค่ะ
ถั่วเบ้า
ตัวเบ้า
ถั่วตัวเบ้า
เขาเรียกว่าตัวเบ้า
ตัวเบ้า
เอ๊ะแม่เราแม่ตัวเบ้าเหรอ
ใช่ก็ฝากช่องพี่บุญ
อันนี้
เฟื่องบุญชูด้วยนะคร
อันนี้นะคะก็คือช่องพี่ซอกแซกนะคะช่อง
ับสวัสดีครับ อ่าฝากด้วยนะครับ
ซอกแซก Channel เนาะ
ซอกแซกอีหลีครับไม่มี channel นะครับ
ซอกแซกซอกแซกอีหลีนะคะอ่ะ
ซอกแซกอีหลี
ค่ะเนี่ยค่ะก็
ซอกแซกจริงๆนะครับแต่ว่าต้องพิมพ์ไปซอกแซกอีหลี
อีหลีนี่นะคะอันนี้พี่เขาก็ช่องนี้ก็จะมีของป่ามาขายด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
ครับ ของป่ามาขายนะครับ ช่วยติดตามด้วยขอสักพัน
อันนี้
sub
โอ้ค่ะเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ค่ะเดี๋ยวได้ค่ะนี่นะคะก็เป็นช่องที่
จะจะได้ถ่ายทอดสดเหมือนเขาแหละครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะค่ะพี่เขาก็จะเอาของป่ามาขายด้วยนะคะค่ะก็รายได้เสริมแล้วก็พี่เขาก็เป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่นะคะ
น้องใหม่
ค่ะก็ช่วยช่วยกันช่วยกันเชียร์นะคะเพื่อให้มีรายได้อีกทางหนึ่งอ๋ออันนี้ตัวเบ้า
ค่ะ
เนี่ยนะคะ ดูไปใกล้ๆนะคะว่าอะไร อ๋อ อันนี้มัน เวลามันมันโตขึ้นมาเนี่ยมันจะออกจากตัวนี้ใช่ไหมคะหรือว่ามันอยู่ในนี้
หนูไม่รู้เหมือนกันแม่มันใหญ่มากมันจะเป็นนอใดอ่ะ
มันมัน อ๋อมันออกออกมาจากนี้ได้เลยใช่ไหมคะ อ๋อเอาแล้วเขาเอาไปกินแบบไหนคะ อ๋อหมกอ๋อเอาไปหมกทั้ง อ๋อทั้งตัวนี้เลยใช่ไหมทั้งดำๆนี้เลยเหรอ อ๋อ โอ้นี่เป็นแมงที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย แมงแมงเบาใช่ไหม
เบ้า
เบ้าตัวเบ้านะคะ ตัวเบ้าเคยเห็นไหมตัวเบ้านะคะ อันนี้ก็จะอยู่ด้านในเราต้องถามผู้รู้นะคะเพราะว่าแม่ค้าเองก็ไม่ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะอันนี้มันจะทำแบบโพรงของมันอยู่เลยใช่ไหมพี่
มันมันปั้นเองมันมาแม่
อ๋อมันปั้นเอง อ๋ออยู่ในหลุมใช่ไหม อืม นี่นะคะ โอ้เราไม่เคยรู้นะคะเนี่ยค่ะธรรมชาตินะคะธรรมชาติสร้างขึ้นมาเราไม่รู้ อ๋อกินแล้วมีรสชาติยังไง
หนูไม่เคย
ถ้ากินแล้วมีรสชาติยังไงพี่
หนูไม่เคยกิน
เหรอ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยครั้งแรก
เหรอ
ผมก็เพิ่งเคยเห็น
โอ้มีใครรู้บ้างเนาะ อื
ต้องคนจะออกโบราณโบราณแล้วก็อยู่ตามต่างจังหวัดหน่อยอ่ะเขาจะเห็นแบบเนี้ย
ม เนาะ ใช่ นี่นะคะคือตัวเบ้านะคะ ตัวเบ้าเราก็ไม่เคยเห็นนะคะโอ้โหเกิดมาครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย เกิดมาครั้งแรกในชีวิตเพิ่งจะเคยเห็น อือหือค่ะเดี๋ยววันหน้านะคะถ้าแอดรู้นะคะถ้าจะไปถามผู้รู้ให้นะคะว่าตัวเบ้าคืออะไรนะคะแล้วก็กินยังไงนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชูด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ